นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋า
วันนี้เราจะมาพูดถึง สิ่งพิฆาต บางอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงแต่มันมีผลกระทบถึงกับ การดำเนินชีวิตประจำวันของเรา นะฮะ อย่างเช่น กลิ่นแล้วก็เสียงนะฮะ กรณีเป็นกลิ่นเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ นะฮะ เราได้กลิ่น ที่มีกลิ่นเหม็นนะอาจจะเป็นใกล้แนวคลองลำรางที่แบบมีกลิ่นน้ำเน่า นะฮะอันนี้ก็หนึ่งเรื่อง หรือกลิ่นของ ที่ทิ้งขยะ นะฮะ หรือกลิ่นของพวก พื้นที่ที่มีสุนัขจำนวนมากแล้วก็มาถ่ายมูลไว้เต็มพื้นที่อย่างเงี้ย ก็มีผล หรืออาจจะเป็นกลิ่นอย่างเช่นเราตั้งอยู่ ใกล้ตลาดสด นะตลาดสดมันก็จะมีกลิ่น พวกความชื้น ผักเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยก็เป็นกลิ่นพิฆาตทั้งหมดนะอันนี้ก็มีผลทำให้ฮวงจุ้ยที่ผ่านมาหน้าบ้านเราเนี่ย ก็กลายเป็น พลังอัปมงคลไป นะ อีกลักษณะหนึ่งที่เป็นพิฆาตคือเรื่องของเสียง อย่างเช่นกรณีเราตั้งอยู่ริมถนนมากเกินไปชิดริมถนนกระแสรถที่วิ่งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถ บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็เสียงดัง นะยิ่งใครตั้งบ้านอยู่ใกล้ทางรถไฟเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยเนี่ย จะเกิดการสั่นไหวด้วยนะทำให้ ก็เรียกความมั่นคง ในชีวิตในครอบครัวเนี่ยก็สั่นคลอนไปนะฮะฐานะการเงินก็จะถดถอยตกต่ำจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกนะฮะทุกครั้งที่รถไฟวิ่งนะฮะก็จะมีผล หรืออย่างกรณีตั้งบ้านอยู่ในแนวเส้นทางขึ้นเครื่องบินบินขึ้นลงใกล้สนามพูดง่ายว่าใกล้สนามบินเนี่ยก็มีผลอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้ ถ้าเราเคยชินเราก็อาจจะบอกไม่เกิดผลใดๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามาคิดในทางฮวงจุ้ยแล้วสิ่งพวกนี้ เป็นสิ่งที่เรียกเป็นพิฆาตกลิ่นพิฆาตเสียง ถ้าเกิดเรา รู้จักวิธีในการเลือกที่ตั้งบ้านทำเลชัยภูมิที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยลดทอนภาวะพิฆาตต่างๆลดภาวะผลประโยชน์ต่างๆให้กับตัวเราที่เราอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้นได้นะครับ
แถมกันอีกสักตอน
นี้เรามาพิจารณาถึงสิ่งที่เป็นพิฆาต ตรงข้ามกับประตูหน้าบ้านเรา นะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากซึ่ง ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้านนะฮะมองให้ถ้วนถี่นิดหนึ่ง ไม่ว่ากรณีเราตั้งบ้านอยู่ตรงข้ามกับ โลตัสแมคโครหรือพวกบิ๊กซีที่เขาจะมีป้ายโฆษณา นะฮะ ลักษณะป้ายของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นค้อนทุบเข้ามาที่บ้านเราได้ นะอันนี้ก็เป็นพิฆาตอย่างหนึ่งหรือตั้งตรงข้ามกับ แนวเสาไฟฟ้าแรงสูงนะถ้ามีสายไฟฟ้าแบบ โอ้มากกว่า8เส้นนะฮะพาดผ่าน มันก็เป็น พลังของกระแสไฟฟ้าที่เป็นอัปมงคลนะฮะหรือเราตั้งตรงข้ามอยู่กับโรงน้ำแข็งที่เขาขายน้ำแข็งเป็นก้อนๆเป็นแท่งใหญ่ๆนะฮะก้อนน้ำแข็งนี่ก็เป็นพิฆาตอย่างหนึ่งถ้าเขาเล็งตรงที่ประตูบ้านเรา ขณะเดียวกัน ในกรณีที่เกิดเราตั้งอยู่ตรงข้ามกับสนามเด็กเล่นนะฮะ มันก็จะมีแบบของเครื่องเล่นพวกชิงช้าที่เด็กเขาแกว่งไปมาเนี่ย ลักษณะของชิงช้าที่แกว่งไปมามันเหมือนเป็นลักษณะเสืออ้าปากอันนี้ก็เป็นพิฆาตอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน นะหรือบ้านที่ตั้งอยู่ตรงข้าม แนว สะพานลอยรถข้ามอย่างเงี้ยซึ่ง อยู่ระหว่างแบบเชิงสะพานนะฮะที่เป็นทางลาดขึ้นลงเนี่ย มันก็เป็นลักษณะเฉียงที่เรียกว่าสะพายแล่งอันนี้ก็เป็นอัปมงคลอย่างหนึ่งนะที่ทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่สมควรไปตั้งบ้านเรือนอยู่ณบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเจอพวกพลังอัปมงคลต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยบางครั้งท่านอาจารย์ก็ให้แก้โดยการใช้กระจกนูนสะท้อนภาพอัปมงคลนั้นออกไป แต่ถ้าเกิดในชัยภูมินั้นเป็นชัยภูมิที่ ยากที่จะแก้ไขมากๆนะฮะเราก็คงพิจารณาเรื่องของการย้ายถิ่นที่อยู่ ให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ออกไป เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยความเป็นมงคลมันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงโดยที่เรา ไม่สามารถแก้ไขเรื่องของชัยภูมิหรือไปแก้ไขทิศทางที่พิฆาตเข้ามาสู่ตัวเราได้เลย นะเพราะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องพิจารณานะฮะ เมื่อยืนอยู่หน้าบ้านเราก็มองซ้ายมองขวาให้รอบด้านแล้วดูว่ามีอะไรเป็นพิฆาตแล้วก็ แก้ไขเบื้องต้นในทางฮวงจุ้ย นะฮะอาจจะใช้พวกกระจกนูนช่วยนะฮะเป็นเบื้องต้นก่อน เพราะมิฉะนั้นเนี่ยในครอบครัวเราก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพเรื่องความถดถอยทางด้านการเงินนะอันนี้ต้องฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ
ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตร่ยังสนุกอยู่เลยค่ะป๋ากับชัยภูมิเรื่องของพื้นที่
อืม อ่ะไปเที่ยวหนีเที่ยวมา ไปเที่ยวกระบี่
<laughs> ไปเที่ยวกระบี่มาค่ะ
เป็นยังไง
สนุกมาก
ไปรับพลัง
แทบจะไม่อยากกลับเลยอะอยู่นานๆได้ไหม
<laughs> อยู่นานๆได้ไหม นะตรงนั้นก็เป็นสถานที่พิเศษนะ
คือต้องบอกก่อน
คือท้องมังกรเหมือนกัน
ต้องบอกก่อนว่าที่ไปเนี่ยเพราะท่านอาจารย์เคยพาไปแล้วเราก็รู้ว่าเป็นที่ที่มีพลังท่านอาจารย์แจกแจงไว้ว่ายังไงเพราะฉะนั้นมีโอกาสเราก็อยากจะไปที่
อืม อ่า อ่า ที่มีพลังใช่
นั้นเออค่ะ
ไปทั้งทีนะเสียตังค์เท่ากันไปรับพลังด้วย
ไปทั้งที ใช่ ถูกค่ะ
นะ นะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่พิเศษปกติเราอย่างบ้านภูเขามีท้องน้ำมังกร
อ่ะ ค่ะ
อันนี้ท้องทะเล
ท้องทะเล
เป็นที่เป็นท้องมังกร เป็นอ่าวเฉพาะ
อ่าว
แล้วอ่าวนี้จะมีเกาะทั้งหลายบัง
อืม
อยู่รอบๆไม่ใช่บังแบบชิดๆนะ
ค่ะ ไกล
บังในระยะไกล
เห็น ค่ะ
จะทำให้บริเวณทะเลตรงนี้สงบ
อืม
นะเป็นที่ป้องลมแล้วก็มีพลังค้างอยู่แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะต้องไปในพื้นที่แล้วถึงจะเห็นจะมีธารน้ำอาจารย์เรียกธารน้ำนี่ว่าธารน้ำปีกจักจั่น
ค่ะ ปีกจักจั่น
มันจะมีน้ำไหลลงมาจากเขาหางนาคใช่ไหม
ภูเขาข้างหลังอืม
ไหลลงมาแล้วก็ทางผู้ดูแลรีสอร์ทเองเขาก็ดูแลแบบดีมากๆไม่ได้ไปรบกวนสายน้ำนี้
ค่ะ อืม
ใช้สายน้ำนี้อย่างรู้ค่าแล้วก็อย่างให้มันเป็นธรรมชาติก็คือปล่อยให้มันเหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ
นะเพียงแต่ว่า ก็ใช้การตกแต่งทำให้มันกลมกลืนกับรีสอร์ทไปแล้วก็ให้มันไหลตามธรรมชาติของมันมันก็จะไหลลงไปสองข้างอย่างนี้โอบ แล้วก็ไปรวมกันที่ทะเล
ก็คือภายในที่รีสอร์ทแห่งเนี้ยตั้งอยู่ภายใต้การโอบของน้ำนี่ด้วย
ใช่ทีนี้ถ้ามันมีข้างหนึ่งมันก็ไม่ดีเป็นน้ำเสือมั่งเป็นน้ำมังกรมั่งแต่อันนี้มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
น้ำปีกจักจั่นมันจะโอบสองข้างนี้เป็นรูปเหมือนรูปปีกอย่างนี้แล้วก็น้ำใสมาก
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำสวยงาม
ซึ่ง
อันเนี้ยก็คือลักษณะชัยภูมินะซึ่งจริงๆบ้านเรามีหลายที่ที่มันเป็นชัยภูมิลักษณะพิเศษซึ่งเราไม่เรียนรู้การเดินทางบ่อยๆการได้ไปท่องเที่ยวบ่อยๆ
อืม
ก็จะเป็นการเปิดหูเปิดตา ที่สำคัญป๋าอยากพูดถึงมากเลยที่ตาโตไป
จ้ะว่ามา
อาหาร
อืมนี่มาเล่าให้ป๋าฟังว่า
เดี๋ยวป๋าต้องตามไปมั่งนะ
ต้องลดความอ้วนอ่ะป๋าคือตอนแรกไปเนี่ยกะว่าโอ้โห วันนี้รอบนี้ไปเนี่ย คงจะไม่ได้กินอะไร
เออ <laughs> ไม่ได้ที่ไหนได้ใช่ไหมผิดค่ะฝากไว้นะสำหรับ
เช้ากลางวันเย็น
FC แล้วก็แฟนๆนะ ลูกศิษย์อาจารย์หมาเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งต้องรีบๆไปด้วยตอนนี้ยังเชฟยังอยู่
คือเชฟ เดวิด
นะ
ทอมสัน
อันนี้ คือไม่ใช่มิชลินนะอันนี้คือตำนาน
เชฟคนนี้เป็นตำนาน
คือแบบ ฝรั่งเขาเรียก region แบบมันไม่ใช่มันยิ่งใหญ่กว่า
ดึกอ่า
Master Chef แล้ว
อ่าฮะ
มันยิ่งใหญ่กว่ามิชลิน3ดาวแล้วมันคือ สุดยอด แต่มันเสียดายตรงที่มันเป็นอาหารไทยแต่เป็นฝรั่งนะ เขาเป็นฝรั่งแต่ว่าเขาหลงไหลในวัฒนธรรมไทยแล้วก็ไป ศึกษาไปหาจนถึงรากเหง้าแล้วเป็นไงล่ะลองกินไข่พะโล้อย่างเงี้ย
อืม อืมคือจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนไทยใช่ไหมแต่กลายเป็นฝรั่งเชฟเดวิดนี่เป็นชาวออสเตรเลีย
อืม อ่ะโตมาป่านนี้เคยกินไข่พะโล้
ก็ไข่พะโล้
อ่าแล้วฝรั่งทำไข่พะโล้ให้กินเป็นไง
อ่า เขาก็มาเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะคะอยู่ในจานที่ก็สวยงามเขาเรียกการแต่งจานไม่พอพอ
เออ เออ
เห็นไข่ปุ๊บแล้วรับประทานเข้าไปมันมีความเข้มข้นใช้ไข่เป็ดเป็นยางมะตูมรสชาติเขาเรียกมีกลิ่นกวาน
อ่าเห็นไหม
มัน มาบอกเนี่ยหมดค่ะหมดที่เห็นทั้งจานนี่ แล้วทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นนะใครเป็น FC อย่างน้อยนะไม่ได้ไปพักรีสอร์ทพี่วันแล้วอยู่แถวแถวนั้นไปกินข้าวคุ้มแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะไม่ได้มีโอกาสมาง่ายๆแล้วไม่มีโอกาสทานฝีมือแบบนี้ง่ายๆ
ใช่
นะ
และ พี่วันเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเชฟเนี่ยนะเขามีตำรา
อืม อืม
ของสมัยก่อนป๋าต้องนึกเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนพอเวลาที่มีงานศพ
อืม
แล้วเขาก็จะมีการแจกตำรา
อืม
ของคุณแม่นั่นคุณแม่นี่ที่เป็นเจ้าของงานศพใช่ไหมแต่ว่าด้านหลังเนี่ยค่ะ
อืมอืมอ่าอ่า เออ
จะเขียนไว้ถึงตำราอาหารสูตรของใครของใครที่ว่าเขาทำไว้อย่างดีเนี่ย
อ่า
เชฟเนี่ยไปกว้านซื้
อ่า
อมาเก็บแล้วก็อะไรต่างๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วเหมือนกับเมนูอาหารของสมัยรัชกาลที่5เล่มแรกเชฟเป็นผู้ซื้อแล้วเก็บไว้
นะใช่ไหมคือเนี่ยฝรั่งเขาหลงใหลแล้วเขา มี passion แล้วมันแบบมันยิ่งใหญ่อะมันไม่เหมือนเราเราก็แค่ทำแต่เราไปเรียนรู้อาหารฝรั่งใช่ไหมไปทำอาหารฝรั่งเศสอย่างเงี้ยอาหารไทยนี่คือสุดยอดนะครับแล้วไปชิมอาหารไทยที่มันสุดๆจริงๆอย่างตาโตบอกแค่เมนูธรรมดานี่ก็แบบโอ้โหเหลือรับประทานแล้ว
อืม ค่ะ คือแค่สังขยา
อืม
กับขนมปังเอาก็เท่านั้นแต่พอลิ้นเนี่ยสัมผัสเข้าไป กินตัวแตกอะค่ะที่ตาโตบอก คือเขาเรียกว่าแบบวิญญาณชูชกเลยนะป๋าทุกอย่างที่มากินจนมีความรู้สึกว่าหน้ามืดเสร็จไปเข้าห้องน้ำเอ๊ะทำไมมันผะอืดผะอมอ่ะคือมันล้นขึ้นมาถึงคอเลยเพราะมันอร่อยมากจนวางช้อนไม่ได้
<laughs> ใช่ไหม เออ แค่ข้าวต้ม
เออข้าวต้มตอนเช้ามาก็ปะโถก็ข้าวต้มนะข้าวต้มแค่มีอาหารทั่วไปพอบอกเอามาน้อยๆนะกะว่ากินไม่หมดปรากฏว่า
อืม
เติมได้ไหมอ่ะทำไมอร่อยแม้แต่ข้าวต้ม
เออเนี่ยนี่คือเข้าใจแล้วก็มันนอกจากเขาใช้ทางอาหารแล้วเขาจะมีวิทยาศาสตร์ทางการอาหารแล้วเขาเข้าใจไงเหมือนอย่างที่ไข่พะโล้อะไข่มันต้องรัดรัด
อืม อ่าฮะ
มันต้องเด้งเด้งใช่ไหมแต่ข้างในขณะเดียวกันข้างในมันต้องไม่แข็งอือหือ
ค่ะ ถูก แล้วก็อีกอันหนึ่งผักบุ้งไฟแดงนี่ต้องพูดถึงเลยเป็นไงผักบุ้งบ้านเราแต่พระเจ้าเฝ้าข้าวคนนี้อ่ะโยนไปของเชฟมาก็ผักบุ้งไฟแดงแล้วไงแต่พอรับประทานเข้าไปปุ๊บคำแรกมันมีความกรุบกรอบแล้วก็เท่าที่ทราบมาก็คือ
เออ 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 เออ
ต้นผักบุ้งเนี่ยต้องปลูกไว้3สัปดาห์
อืม อืม
แล้วก็คัดมาเฉพาะก้าน
อืม
ที่เป็นก้านเล็กไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป
อืม อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าผัดใช่ไหมในอุณหภูมิหนึ่งเรายกเลย
อืม เห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็เลยแตกต่างใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวนั้นนะรีบๆไปมีโอกาสอย่างน้อยไปทานอาหารหรือถ้าใครไปพักได้เนี่ยช่วงปิดท่องเที่ยวกันเนี่ยนะ
ค่ะ
รีบๆจองเลยตอนนี้เต็มนะไม่ใช่ไม่เต็มนะต้องรีบติดต่อพี่วันไปก่อนเลย
อืม ใช่
นะครับ
เดี๋ยวจะโตขึ้นเว็บแล้วก็เฟซของทางรีสอร์ทไว้ให้
ทุกคน อืม
อยากไปอะดิ
แต่ไปเดี๋ยวต้องไปชิมไม่ได้เรื่องอาหารนี่ไม่ได้ยอมแพ้เลย
ไปด้วยอีก ช่วงวันวานที่ชัดเจน วันนี้เราจะมีเรื่องของการปฏิบัติเป็นข้อที่จะทำให้ชะตาชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่มีอุปสรรคต่างๆมันบรรเทาเบาบางว่างั้นเถอะนะเราก็ต้องพูดประมาณนี้แหละนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เป็น คำแนะนำ
เป็นคำแนะนำเป็นคำแนะนำ
ของท่านอาจารย์ที่
ของ
ตั้งแต่ตัวท่านอาจารย์เอง
ใช่ใช่
ก็ทำมาก่อนแล้วลูกศิษย์ทุกคนใน
ใช่
วิชาเต๋าหมวกดำนะ
ใช่
ค่ะก็ปฏิบัติกันมา
วิชาสุวรรณภูมิด้วยวิชาสุวรรณคิดว่าเป็นวิชาสุวรรณภูมินะคะ
อ๋อ รวมอ่าฮะอ่าฮะ
รวมไปแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะคือณเวลานี้เรายังไม่ต้องพูดว่าใครเกิดปีอะไรชะตาชีวิตเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ดีไม่ดีอะไรต่อเนี่ยนี่เราเก็บอันนี้ไว้ก่อนเราพูดถึงว่า เราเท่าที่เราเคยเห็นมาเนี่ยคนบางคนเนี่ย ตลอดชีวิตเนี่ยไม่เคยประสบผลสำเร็จเลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จมีแต่อุปสรรคขัดขวาง
อืม อืมอืม
คือมีแต่ทุกข์ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้มีคนลักษณะนี้หลายคนเหมือนกันนะคะที่ว่า
เจอแต่เรื่องแย่
เจอแต่เรื่องอย่างนี้ท่านอาจารย์ก็อยากจะให้ แบบ บรรเทาเบาบางลงไปนะคะ
ๆค่ะ
ท่านก็แนะนำค่ะ ที่จะเล่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องตลกนะคะเพราะท่านอาจารย์ก็ปฏิบัติด้วยท่านแนะนำให้เราเนี่ยไปทำความสะอาดหรือไปล้างส้วมวัดนะคะ
อืม
ไปล้างส้วมวัดทำความสะอาดส้วมของวัดนะคะ
ค่ะ
คือท่านอาจารย์ก็ทำนะคะท่านอาจารย์ก็ทำ ท่านก็เห็นผลละว่ามันเบาบางลงหรือมันนะ
ค่ะ
มันก็
ดีขึ้นจริง
ความหมายก็คือว่ามันก็เป็นบุญมันก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เราไปทำให้คนอื่นมาปลดทุกข์ได้อย่างสบายแล้วก็มีความสะอาดอะไรอย่างนั้นนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ถ้าพูดในแง่อีกแง่หนึ่งก็เป็นความขัด เอาสิ่งสกปรกหรือสิ่งอัปมงคลน่ะในตัวเราเนี่ยชะล้างออกไป
อืม ค่ะ
ชะล้างออกไปคือบรรเทากรรมบรรเทากรรมหรืออัปมงคลของเราอะประมาณนั้นนะช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนั้นเพราะว่าถือว่าเป็นอย่างนี้
อ่าอ่าอ่าค่ะ อืม ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ศิษย์ก็จะทำกันค่ะ
อืม
แรกๆว่าทำอะไรไม่ได้ไปล้างส้วมวัดก่อน
อืม
ไปทำความสะอาดก็ไปกันบ่อยๆไปก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำให้แล้วก็
อืม
ก็มีอีกอย่างที่ว่าตอนบางทีจะถวายของวัดแล้วก็อาจจะเอาอุปกรณ์พวกทำความสะอาดส้วมเนี่ย
ค่ะ
มีพวกยาพวกแปรงพวกอะไรเนี่ยค่ะ
อืมยาขัดห้องน้ำแปรงขัดเนี่ยแหละอ่า
ยาขัดห้องน้ำแปรงขัดห้องน้ำคืออุปกรณ์ที่ทำความสะอาดว่างั้นเถอะความสะอาดส้วมมันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ถวายวัดไปก็อย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นการ
อืม
บรรเทา <laughs> บรรเทาขจัดอัปมงคลอุปสรรคต่างๆที่ติดขัดเราสิ่งไม่ดีที่ติดอยู่กับตัวเราเนี่ยให้ขัดออกไปให้ขัดออกไปประมาณนั้นนะคะ
อ่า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  อืมอืม เป็นอุปกรณ์ชั้นดีในการ
ใช่ในการที่จะ
ที่จะช่วยให้ชะตาชีวิตเนี่ยมัน
มัน
สะอาดขึ้นดีขึ้น
มันสะอาดขึ้น ให้อุปสรรคลดน้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่อยๆทำไปนะคะอย่าทำทีเดียวแล้วจะหวังนะ
ค่ะ เออ
นะใช่ปะ
ใช่
มันต้องค่อยๆทำไปค่อยๆทำไป
หม่อมแม่เคยขัดใช่ไหมคะ เคยไหม
เคย
แรกๆเลยนะที่พอเรียนปุ๊บเนี่ยเราโตจำได้ว่าไปวัด ทุกอาทิตย์เลย อยู่ประมาณ3 เดือน
อืม
เห็นผลนะ
อืม
ตอนนั้นก็ทำงานบริษัทอยู่เอ้าอยู่ๆก็ ยอดขายดีขึ้นอะไรดีขึ้นอ้าวกลายเป็นดีซะอย่างนั้นก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น
อืม โอเค
กระทันหันอะไรอย่างนี้ก็เออมันก็จริงเพราะฉะนั้น
โอเค แล้วพอได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นไปขัดต่อปะไปขัดต่อไหม
ไปต่อต่อเรื่อยๆจะเอาอีก
ไม่ได้
<laughs> ทีนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเสร็จเราก็เริ่มได้ทำฮวงจุ้ย
โอเค ใช่ใช่แล้วก็ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมใช่ใช่
แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้น ไม่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันที่บ้านถูก
ใช่เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วก็เนี่ยแนะนำอย่างเงี้ยง่ายๆกันก่อน
อ่า ก็มีช่องทาง
ช่องทางใช่ใช่
ให้ได้เริ่มใช้เริ่มนำเคสนี้ไปทำ
ไปทำแล้วได้อะไรขึ้นมาแล้วก็เห็นอะไรเงี้ยความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นในการที่จะทำใช่ไหม
ใช่ อ่า มา จนเดินมาถึงทุกวันนี้แหละ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำ ฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า ถ้าไม่มีความจริงใจต่อกัน จะคบกันตั้งแต่ผมดำจนผมหงอกขาว ก็ยังคงเหมือนคนแปลกหน้า แต่ถ้าได้มีความจริงใจต่อกัน ถึงได้คุยกันเพียงครั้งแรก ก็ดุจดั่งสหายเก่าผู้รู้ใจ